สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับผมวันนี้วันอังคารที่9นะครับมีนา2564นะครับผม วันนี้มี mix เข้ามา2ตัวนะครับผมเป็น mix Behringer นะครับ Behringer ก็จะเป็นของ เยอรมันนะครับผมเป็นของเยอรมันนะครับรุ่นนี้จะเป็นผลิต China นะครับ มีเข้ามา2ตัวนะครับผมมีเข้ามา2ตัวนะครับ ก็จะเป็นรุ่น SX นะครับผม รุ่นอยู่ด้านบนนะครับ SX 2442 FX นะครับผมตัวนี้มีเอฟเฟกต์2ตัวนะครับ ในตัวหนึ่งจะมีเอฟเฟกต์2หัวนะครับผม เอฟเฟกต์ก็มีหัวละประมาณ100โปรแกรมนะครับ รวม2ตัวก็ประมาณ200โปรแกรมนะครับผมแล้วแต่เลือกเล่นเลือกชอบนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมเอฟเฟกต์นะครับ รุ่นนี้จะมี16จะมีช่อง mono นะครับผม16ช่องนะครับ แล้วก็มีสเตอร์อีก1 2 3 4นะครับผม4สเตอร์นะครับสเตอร์สไลด์2นะครับผมแล้วก็มีสเตอร์แบบ volume อีก2นะครับ เผื่อพ่วงเอฟเฟกต์นอกได้นะครับผมเผื่อใช้พ่วงเอฟเฟกต์นอกได้นะครับผม ก็จะมีแค่ เลเวลนะครับผมจะไม่มีตัวปรับ EQ นะครับ ส่วนสเตอร์17 18 19 20ก็จะเป็นปรับ EQ นะครับผมมี EQ ปรับนะครับ ตัวนี้ก็มีกรุ๊ป3กรุ๊ป1 1 2 3 4มี4กรุ๊ปนะครับผม4แยกกรุ๊ปนะครับ4กรุ๊ปแยกนะครับผมแล้วก็มี mono แยกนะครับ ขวาสุดจะเป็น main นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับตัวนี้มีสติกเกอร์นะครับผมมีสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ผ่านการเปิดฝานะครับผมมีสติกเกอร์นะครับ ราคาตัวนี้ก็ 7,500 นะครับผม 7,500 รวมส่งนะครับ มีเข้ามา2ตัวนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเทานะครับตัวฝั่งนู้นจะเป็นตัวสีเงินนะครับผมตัวสีเงินราคา 5,700 นะครับผม 5,700 รวมส่งนะครับ ตัวสีเงินอาจจะมี ตำหนินิดนึงนะครับผมแต่ตัวสีเทานี้สมบูรณ์นะครับผมมีสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ผ่านการเปิดฝานะครับผม มี EQ นะครับมี EQ สามารถ bypass EQ ได้นะครับผมหรือว่าจะ กดเข้า EQ ได้นะครับปรับ EQ ได้นะครับผม วันนี้ก็ใช้ ตัว Behringer นะครับผมเป็น ตัวบันทึกเสียงนะครับบันทึกเสียงไมค์นะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม จะเริ่มจากช่องที่3ที่4นะครับเดี๋ยวจะไปไวๆนะครับผมเพราะว่า mix หลายช่องนะครับมี mix 2ตัวนะครับผม เริ่มจากช่องที่3นะครับ ช่องที่4นะครับผม ต่อไปช่องที่ 5 นะครับ ต่อไปช่องที่ 6 นะครับผม ต่อไปช่องที่ 7 นะครับผม ต่อไปช่องที่ 8 นะครับ เดี๋ยวจะไปไวๆนะครับผม วันนี้อาจจะลงค่ำนะครับผมวันนี้อาจจะลงค่ำนิดนึงนะครับ พอดีติดภารกิจนะครับผม ต่อไปช่องที่ 9 นะครับ ต่อไปช่องที่ 10 นะครับผม ต่อไปช่องที่ 11 นะครับผม ต่อไปช่องที่ 12 นะครับ ต่อไปช่องที่ 13 นะครับผม ต่อไปช่องที่ 14 นะครับผม ต่อไปช่องที่ 15 นะครับ ต่อไปช่องที่ 16 นะครับผม ต่อไปเป็นช่องสเตอร์นะครับ สเตอร์ 17 18 นะครับผม สเตอร์ 17 18 นะครับ 17 18 19 20 จะเป็นสไลด์นะครับผม ต่อไปสเตอร์ 19 20 นะครับ ต่อไปเป็นสเตอร์ 23 24 นะครับผม ไว้ต่อไปเป็นสเตอร์ 23 24 นะครับผม ไว้ใช้งานต่อเอฟเฟกต์ได้นะครับ หรือว่าไว้เปิดเพลงก็ได้นะครับผม เขาจะทำสัญญาณแฟลตมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องมาปรับ EQ นะครับผม เพราะเขาทำสัญญาณแฟลตมาแล้วนะครับ แฟลตสัญญาณแฟลตกลางๆนะครับผม เบสกลางแหลมจะเท่ากันนะครับ 23 24 นะครับผม 23 4 จะเป็น volume นะครับ ไม่ใช่ 21 22 21 22 นะครับผม แล้วก็ 23 24 นะครับ เมื่อกี้ 21 22 นะครับผม สุดท้ายนะครับ 23 24 นะครับผม ด้านล่าง 23 24 จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์2หัวนะครับผม เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์ให้นะครับ เอฟเฟกต์ อันนี้เอฟเฟกต์หัวที่ 1 นะครับผม โปรแกรมที่ 1 นะครับ ตัวนี้มีประมาณ 9 มีประมาณ100โปรแกรมนะครับผม หัวที่ 1 หัวที่ 2 ก็อีก100โปรแกรมนะครับผม ก็สามารถเล่นผสมกันได้นะครับ เช็ค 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 นี่หัวที่ 2 นะครับผม เช็ค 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 ก็ ลองไปเลือกเล่นดูนะครับผมเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 7,500 นะครับผม 7,500 รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับผม ตัวนี้ก็สวยนะครับด้านข้างจะรุ่นนี้ด้านข้างจะเป็นพลาสติกนะครับผม ด้านข้างจะเป็นพลาสติกนะครับ ฝั่งนี้ด้านบนนะครับผม ด้านบนนะครับ มีสติกเกอร์แปะฝาอยู่นะครับผม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับตัวนี้ ย้ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวสาย ตัวกล้อง จะช็อตนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดฝานะครับผมยังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ ยังไม่มีการซ่อมแซมนะครับผมมีสติกเกอร์ปิดฝามานะครับ นี่ดูอีกฝั่งนะครับผม ข้างตัวนี้ข้างจะเป็นพลาสติกนะครับ สติกเกอร์จะอยู่ด้านใต้นะครับผม มีสติกเกอร์แปะฝามานะครับ ไปตัวที่2ตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็เป็น Behringer นะครับผม Behringer เหมือนกันครับรุ่นเดียวกันนะครับผม เป็นรุ่น ตัวนี้เจนี้จะเป็นนำหน้าจะเป็น SL นะครับผม2442 FX Pro นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว Pro นะครับ ตัว สีจะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้อาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับผมมีตำหนินิดนึงนะครับ ก็คือมีรอยสนิมขึ้นตรงหัวแจ็คนิดนึงนะครับผม ตัวที่2จะเป็นรุ่นโปรนะครับผมอาจจะท็อปกว่ารุ่นแรกนะครับแต่ว่าราคาตัวที่2จะถูกกว่านะครับ 5,500 นะครับผมค่าส่ง 5,700 นะครับผม 5,700 รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับผม สภาพตัวแรกจะใหม่กว่านะครับตัวที่2อาจจะ สภาพอาจจะเก่ากว่านะครับแต่ว่าตัวที่2จะเป็น ตัวท็อปกว่านะครับผม เดี๋ยวจะเช็คให้นะครับผม ไล่จากช่องที่1นะครับ ตัวนี้ก็มี16 โมโนเหมือนกันนะครับผม มี16 โมโนนะครับ แล้วก็มีสเตอร์นะครับผม มี2สเตอร์นะครับ แล้วก็มี ไม่ใช่2สเตอร์ มี4สเตอร์นะครับผม2สเตอร์ 2สเตอร์เป็นสไลด์นะครับผม อีก2สเตอร์จะเป็น volume เหมือนกันนะครับ เหมือนตัวแรกนะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับ วันนี้อาจจะลงค่ำนะครับผม เดี๋ยวขอไปไวๆนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนจะนอนก่อนนะครับผม ช่องที่1นะครับ เอาไปเพลงเลย <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ช่องที่1นะครับ ช่องที่2นะครับผม ต่อไปช่องที่3ที่4นะครับ ต่อไปช่องที่5นะครับผม ต่อไปช่องที่6นะครับ ช่องที่7นะครับผม ช่องที่8นะครับ ช่องที่9นะครับผม ต่อไปช่องที่10นะครับ ต่อไปช่องที่11นะครับผม ต่อไปช่องที่12นะครับ ต่อไปช่องที่13นะครับผม14นะครับ15นะครับผม16นะครับ ต่อไปเป็นสเตอร์นะครับผมสเตอร์17 18นะครับผม ต่อไปสเตอร์19 20นะครับ19 20 สเตอร์19 20ดังเบานะครับผมตัวนี้ดังเบานะครับ19 20ดังเบานะครับผมดังแต่ดังเบานะครับ ต่อไปสเตอร์21 22นะครับผมสเตอร์21 22นะครับโอ้ยสเตอร์21 22อยู่นี่ครับสเตอร์23 24นะครับผม ตัวนี้ก็มี16นะครับผม16 mono นะครับ16 XLR นะครับผม16ช่องไมค์นะครับแล้วก็มีสเตอร์นะครับผม2สเตอร์เป็นสไลด์อีก2สเตอร์เป็น volume นะครับ ก็มี4กรุ๊ปเหมือนกันนะครับผม1 2 3 4นะครับมี mono แยกนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่าตัวแรกนะครับผมแต่ว่านี้ตัวนี้จะถูกกว่านะครับเพราะว่า ก็คือ19 20จะดังเบานะครับผม แล้วก็มีสนิมนิดหนึ่งนะครับมีสนิม ตรงหัวแจ็คนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวลองเอฟเฟกให้นะครับเอฟเฟกก็มี2หัวเหมือนกันนะครับผม ลูกเล่นเหมือนกันนะครับผม เอฟเฟก2หัวนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟก เป็นเอฟเฟกแท้นะครับผมเสียงดีมากนะครับ ตัวที่2ราคา 5,700 นะครับผม5,700 5,700 รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับผม เป็นของ Behringer นะครับเป็น ของแท้นะครับผมเป็นของแท้ทั้ง2ตัวนะครับ Behringer ก็จะเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับผมเยอรมันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะเป็น China นะครับผม ผลิตที่ China นะครับ ด้านข้างจะเป็นเหล็กนะครับผม ตัวนี้ด้านบนนะครับ เวลาเปิดให้เปิดสวิตช์แรกนะครับผมสวิตช์ที่2เป็นไฟ phantom นะครับ สวิตช์ที่2เป็นไฟ phantom แต่เราไม่ได้ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เราไม่ต้องเปิดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดปิดเปิดปิดเปิดตัว mix นะครับผมเป็นสวิตช์ power นะครับ สภาพสวยไม่มีสนิมนะครับผมด้านใต้นะครับ ตรงนี้ก็คือตรงหัวแจ็คนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับซูมใกล้ๆพี่ๆจะได้เห็น นะครับจะเป็นหัวแจ็คนิดนึงนะครับผม แล้วก็จะมีช่องสเตอร์นะครับผมสเตอร์19 20นะครับดังเบานิดนึงนะครับ นอกนั้นก็ใช้งานปกตินะครับผม ต่อไปเป็นไปทาง cross นะครับผมไปเริ่มจาก cross EQ ต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับไมค์แป๊บนึงนะครับผม โอ้ยไม่ใช่ปรับไมค์ <laughs> ปรับไฟแป๊บนึงนะครับผมพอดีมืดนะครับ <laughs> วันนี้อาจจะลงครับนิดนึงนะครับผมอาจจะ พี่เพื่อนอาจจะนอนก่อนนะครับ ตัวแรกของ คอร์สวันนี้จะเป็น ของ DOS นะครับผม SR835 นะครับตัวนี้เป็น2ทางนะครับผม สภาพสวยมากนะครับ เป็น crossover นะครับผมเป็น crossover E analog นะครับผม2ทางนะครับ DOS เป็นแบรนด์ของ USA นะครับผมเป็นของอเมริกานะครับ สภาพสวยนะครับผม ไม่มีสนิมนะครับสวยมากนะครับผม ข้างหลังจะเป็น jack phone นะครับข้างหลังจะเป็น jack phone นะครับผม The USA นะครับผม By the USA นะครับ อะไรแท้อะไรสวยนะครับผมสภาพสวยนะครับไม่มีสนิมนะครับผมราคา 2,800 นะครับผม ตัวคอร์สนะครับ 2,800 บาทรวมส่งนะครับผมสภาพใหม่นะครับ เป็นคอร์ส2ทางนะครับผม ต่อไปเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผมคอมเพรสเซอร์ gate ของ DBK นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น DE166 นะครับ ตัวนี้ DBK อะไรเกรดดีนะครับผมตัวนี้เป็นอะไรเกรดดีนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผม เป็นสเตอร์ซ้ายขวานะครับ เป็น2 channel นะครับผมเป็น2 channel นะครับ ด้านหลังนะครับผมเป็น XLR กับ jack phone นะครับผม ใช้ได้2แบบนะครับ ตัวนี้เป็นของ DBK นะครับผม DBK แท้นะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับผม 2,000 บาทรวมส่งนะครับ เซตฝั่งซ้ายมือเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก100นะครับผมตัวละ100นะครับ ตัวนี้จะบอกราคารวมส่งนะครับผม แล้วก็ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มตัวละ100นะครับ EQ เป็นของ CN นะครับผม CN CE 2231 XL นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่น XL นะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับผม มีคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับผม volume ที่2จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ สไลด์ยาว2ชั้นนะครับผมสไลด์ยาว2ชั้น31 band นะครับ ตัวนี้ก็อะไรเกรดดีนะครับผมเป็นอะไร ลายนอนนะครับปริ้นนอนนะครับผมเป็นปริ้นนอนนะครับ ราคา 2,500 รวมส่งนะ ราคา 2,500 รวมส่งนะครับผม 2,500 รวมส่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น XLR นะครับผม XLR Jack Phone นะครับ ชิ้นต่อไป ตัวนี้เป็น pre นะครับผม pre cross ของอูดนะครับ อูดก็ใช้อะไรเกรดดีเหมือนกันนะครับผมใช้อะไรเกรดดีนะครับ IC เกรดดีนะครับผม ราคา 3,500 นะครับ 3,500 รวมส่งนะครับผม ตัวอูดนะครับ ด้านหน้าจะเสียบไม้ได้4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับผม เป็น3ทางนะครับ เป็นโลกลางแหลมนะครับผม เป็น3ทางนะครับ ตัวนี้ก็จะมีวอลลุ่มด้านหลังด้วยนะครับผม 3,500 นะครับผม 3,500 รวมส่งนะครับ ตัวต่อไปเป็น pre cross นะครับผม ตัวนี้ U เดียวนะครับ U เดียว ราคา 2,300 นะครับผม 2,300 รวมส่งนะครับ เป็นของ m f a d นะครับผม ของ m f a d นะครับก็จะมีเบสกลางแหลมนะครับผม เป็น3ทางนะครับ แต่ว่าจะเป็น U เดียวนะครับผม ด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ด้านหลังนะครับผม ก็จะเป็นเบสกลางแหลมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสัญญาณเข้านะครับผม 2,300 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มชิ้นละ100นะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ชิ้นต่อไปเป็นมงคลซาวนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น3ทางนะครับ เสียบไม้ได้2ตัวนะครับผม ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะน่าจะมีสวิตช์ boost นะครับผม น่าจะ boost ได้อีกนะครับ เบสกลางแหลมนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นหน้าดำนะครับ เป็น2ทางนะครับผม เป็น2ทางนะครับ ก็จะมีเบส มี low มีกลาง มีแหลมนะครับผม ไม่ใช่2นะ เป็น3นะครับ เป็น3ทางนะครับ มี low มีกลาง มีแหลมนะครับผม ข้างหลังก็จะมี XLR นะครับผม ตัวนี้จะมี XLR นะครับ แล้วก็ jack phone นะครับผม แล้วแต่เลือกใช้งานนะครับ ขาเข้าก็จะเป็น XLR นะครับผม ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็มี jack phone ให้ด้วยนะครับผม ราคาตัวนี้ราคา 4,300 นะครับผม 4,300 รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกชิ้นละ100 บาทนะครับผม วันนี้ก็อาจจะมาดึกนิดนึงนะครับผม พอดีติดภารกิจนะครับ พี่ๆเพื่อนสนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามนะครับผม เบอร์โทร 0925094921 นะครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม มีเบอร์เดียวนะครับ โทรมาติดต่อกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ